ก็เมื่อกี้ผมถามอาจารย์เล็กว่า อย่างต้นเนี้ย
อ่า
มันดกใช่ไหมครับต้นเนี้ยมันดก
ใช่
แต่ว่าบางต้นอาจจะไม่ดกเท่ากันเนี่ยว่าเพราะอะไรยังไงซึ่งใช้ระบบเดียวกัน
คือ
มันน่าจะเกิดจากอะไร
ตอนที่ออกดอกอ่ะ
ขยับเข้าไปหน่อยครับไปดูหน่อย
ตอนที่ออกดอกอ่ะมันออกเยอะ
ครับ
แต่ปัจจัยคือตอนที่เราเจอฝนหลายรอบแล้วก็มันแตกยอดอ่อนมันก็อาจจะมีสลัดบ้าง
อืม
นะฮะมีสลัดบ้างเนี่ยอย่างขั้วอย่างเงี้
ครับครับ
ยคือการสลัด ไม่งั้นก่อนหน้านี้ มีเยอะกว่านี้ นะครับแล้วอีกอย่างคือการคัดลูกด้วยบางทีทรงไม่สวยแล้วก็คัดออก
อืม อืม นี่ครับต้นนี้ก็น้อยลงมาจากต้นนู้นหน่อยก็มีปัจจัยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าในฐานะที่ ทำงานตรงนี้เนี่ยมั่นใจไหมว่าต่อไปเรื่องของทุเรียนเราสามารถที่จะ จัดการมันได้ให้มันออกผล
ได้
แบบสม่ำเสมอทำได้เลย
ของเราทำทุกปีโอ้ไม่ใช่เราทำที่เดียวทั่วประเทศไทยนี่ของชุมพรท่าแซะนี่ก็ออกดอกเต็มต้น
อืม อืม
ที่นั่นก็2 ปี2 ปีตับ3 มีด
อืมอืม
นี่เหมือนกันแปลงนี้เนี่ยเนื่องจากใบมันเต็ม
อืม
นะครับเนี่ยจากที่มันแตกยอดแล้วเราเนี่ยเร่งคลี่ เนี่ยใบมันเต็ม ถ้าใบสวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอตัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาดอกต่อเลย
อืม
คือไม่งั้นเนี่ยเราต้องมาแต่งต้น นะครับพอแต่งต้นมาทำใบมันก็เสียค่าใช้จ่ายอีกคราวนี้ต้นก็พร้อมแล้วเราก็เลยไม่ให้เสียค่าใช้จ่ายเราก็ทำดอกต่อเลยแต่ว่าต้องใช้สารบังคับ
อืม
เนี่ยทุกต้นก็อย่างนี้หมด
ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงจากที่สังเกตด้วยตาเปล่า
ครับ
อายุ5 ปีใช่ไหมครับปีแรก
ใช่ครับพวกนี้5 ปีหมด
5 ปีหมดครับ
เนี่ยดูอย่างเงี้ย
5 ปีคือได้ผลปีแรก
ก็เฉลี่ยต้นหนึ่ง 20,000 อ่ะ ต้องมี 20,000
ต้นละ 20,000 5 ปี ค่าจ่ายต้นละ 1,300
ครับ
ต่อปี
ใช่
นี่คือข้อมูลที่ได้
ไม่ข้ออันนี้คือเพราะค่าปุ๋ยค่ายานะจะมีค่าแรงหน่อยก็
อ่า อ๋อ
อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2,000 น่ะ
อืม
แต่เก็บ 20,000 โอเคไหม
2,000 ลงทุน 2,000 เก็บ 20,000 แล้วอย่างนี้เรารับประกันเขาได้ไหมเราเป็นผู้ดูแลเนี่ย
ก็โดยปกติอะเราคุยกันเป็นเดือนๆมาทำว่าสมมติทำดอกดอกออกไหม
เออ
ดอกออกก็ไปต่อ
เออ
ถ้าดอกไม่ออกก็ไม่ต้องไปต่อ
เออ
ก็ระบบเราเป็นแบบนี้
อ๋อเข้าใจคือว่ารอบแรกพอใจก็คือทำต่อ
ใช่
ไม่พอใจก็หยุดกันแค่นั้น
ใช่ใช่
ประมาณนี้นะ
แต่ทุกที่ส่วนใหญ่ก็ทำพอเราแต่งเสร็จปุ๊บทำต้นต่อทำดอกต่อมันก็วนอย่างเงี้ยแหละ
ชัดเจน อืม แต่ลูกเหมือนใหญ่มันทรงต่างๆมันไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะถ้าผมมองเนี่ย
ไม่อันนี้มันคือดอกมาชุดหลัง
อ๋อ
อายุเขาจะเป็นอีกชุดหนึ่งชุดนี้จะไปเก็บเอาประมาณกลางพฤษภา
ครับ อืม
คือดอกบางครั้งเนี่ย
ครับ
ปัจจัยคือแต่ละต้นมันออกดอกทีหลัง
ครับ
นะออกดอกมาล่ากว่าต้นลูกมันก็เลยจะเล็กกว่า
อืม ก็ให้ดูกันทั่วๆไปครับ เพื่อให้ชัดเจนในข้อมูลนะครับ ท่านที่สงสัย
เนี่ย
ก็สอบถามเข้ามาครับทางอาจารย์เล็กผู้ดูแลสวนเนี่ย
ต้นนี้ก็ปาไป 70 กว่า ใช่ป่ะ70 นะ
พร้อมที่จะตอบคำถามนะฮะเราตกลงแบบนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับ ก็เลยอยากจะ ให้คุณผู้ชมได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ปีแรกครับให้ผลผลิตต้นนี้ต้นใหญ่
เท่ากันหมดอะ 5 ปีหมดอะ
กว่าอ๋อต้นเท่ากัน 5 ปีหมดทั้งหมด
ใช่
ทั้งสวนเลย
ใช่
ก็ผมดูประมาณ10
คือ
กว่าต้นรอบผมนะใกล้เคียงครับลูกใกล้เคียงครับ
เนี่ย
เท่ากัน พาไปดูทั่วๆครับ
นี่ก็60-70 ลูก
คือจากที่คุยกับเจ้าของคุณพ่อเจ้าของเนี่ยคุณพ่อชุมพลมันพอใจครับ บอกว่าพอใจครับ กับผลผลิตที่ได้ในปีแรกครับ ทั้งที่ว่าภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ
ใช่
จัดการยากมากปีนี้แต่ว่า
ปีนี้ยากจริง
ได้มาอย่างนี้เจ้าของสวนบอกว่าก็พอใจครับ นี่แหละครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ